นั่งรถไฟเที่ยวอยุธยาแบบ one day trip ได้ทั้งกิน เช็คอินวัดดัง ถ่ายรูปแบบปังๆ ไว้ลงโซเชียล จะเป็นยังไง ไปดูกันเลย
ตอนนี้นะคะเวลา เก้าโมงสิบแปด นาทีนะคะ เรามาสตาร์ทกันที่สถานีรถไฟรังสิตนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปซื้อตั๋วแล้วก็เดินทางไปอยุธยากันเลยค่ะ
I know this life can be that one life you've been dreaming of.
นี่นะคะเราซื้อตั๋วมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ในตั๋วเนี่ยก็จะมีเวลาออกของรถนะคะ แล้วก็เวลาถึงเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปนั่งรอกันเลยค่ะ
Sunday you've been dreaming of. Today could be the Sunday. Today could be the one day. Today could be the Sunday you've been
ระยะเวลาในการเดินทางจากสถานีรถไฟรังสิตถึงสถานีรถไฟอยุธยาใช้เวลาเพียง สี่สิบ นาทีเท่านั้นค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ ซึ่งเราเนี่ยผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยก็คือรถไฟไม่มาตามที่เราแพลนไว้นะคะ แต่ว่าตอนนี้เราถึงอยุธยาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวอยุธยากันเลยค่ะ
Open your hands and feel the air. And let the wind's voice take you there. Come feel the
นี่นะคะเรากำลังไปหาตุกตุกนะคะ เราจะไปเหมาตุกตุกเที่ยวอยุธยากัน แต่ว่าถ้าใครอยากเช่ามอไซค์หรือว่าเช่าจักรยานที่ด้านหน้าของสถานีรถไฟอยุธยาเนี่ยเขามีบริการให้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเช่าตุกตุกกันเลยค่ะ โอ้โห นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะมีบริเวณมีตุกตุกแล้วก็ซอยฝั่งตรงข้ามตรงด้านนู้นนะคะ ก็จะมีมอไซค์มีจักรยานนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกหรือว่าจะไปเที่ยวแบบไหน ซึ่งเราสะดวกแบบตุกตุกนะคะ เราก็จะไปหาเหมาตุกตุกกันนะคะ นี่นะคะเราอยู่บนรถตุกตุกแล้วนะคะ วัดแรกที่เราจะไปก็คือวัดมหาธาตุนะคะ แล้วก็ตุกตุกที่อยุธยาเนี่ยจะเรียกว่าตุกตุกหน้ากบนะคะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์โดดเด่นของอยุธยาเลย เดี๋ยวไปเจอกันที่วัดมหาธาตุค่ะ นี่นะคะเราถึงวัดแรกแล้วนะคะ คือวัดมหาธาตุนะคะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อบัตรเข้าชมกัน
If you take a step and
อัตราค่าบริการนะคะ ถ้าเป็นคนไทยก็ สิบ บาท ถ้าเป็นชาวต่างชาติก็ ห้าสิบ นะคะ ซึ่งวันนี้เรามาเป็นวันจันทร์ แต่ว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยฝรั่งหรือว่าคนจีนเนี่ยเยอะมากๆเลย
I know this life can be that one life.
นี่นะคะเราได้ตั๋วมาแล้วเราจะเป็นตั๋วเหมานะคะเข้าได้ประมาณเข้าได้กี่วัดเนี่ยเข้าได้หกวัดนะคะซึ่งถ้าวันหนึ่งเนี่ยเราเที่ยวไม่หมดหกวัดเนี่ยเราสามารถเก็บตั๋วเนี้ยมีอายุถึงสามสิบวันหรือหนึ่งเดือนเลยนะคะนี่ค่ะเรามาอยู่ภายในวัดพระมหาธาตุแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นกฎข้อห้ามต่างๆนะคะก็เข้ามาในวัดเนี่ยก็สำรวมแล้วก็เคารพกฎด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปเดินชมเลยวัดมหาธาตุนะคะถูกสร้างขึ้นเมื่อปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ดนะคะในสมัยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งนะคะสิ่งปลูกสร้างภายในวัดจะเป็นสถาปัตยกรรมของสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นซึ่งสมัยนั้นถือได้ว่าวัดมหาธาตุเนี่ยเป็นศูนย์กลางของคนกรุงศรีอยุธยาเลยก็ว่าได้เพราะนอกจากจะเป็นที่ประดิษฐานขององค์พระบรมสารีริกธาตุแล้วยังถือว่าเป็นวัดที่เป็นศูนย์กลางของเมืองกรุงศรีอยุธยาอีกด้วยและวัดพระมหาธาตุนั้นยังเป็นสถานที่จัดพระราชพิธีต่างๆของคนกรุงศรีอยุธยาจุดเด่นของวัดมหาธาตุนะคะก็คือเศียรพระพุทธรูปหินทรายนะคะที่ถูกรากต้นโพเนี่ยโอบล้อมไว้นะคะซึ่งคาดว่าเศียรพระพุทธรูปเสียหายมาจากการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองค่ะเรามาถึงวัดที่สองกันแล้วนะคะก็คือวัดพระศรีสรรเพชญนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระกันเลยค่ะ
I know this life can be that one life you've been dreaming of. Today could be the Sunday. Today could be the one day. Today could be the
วัดพระศรีสรรเพชญเป็นอดีตวัดหลวงประจำพระราชวังโบราณอยุธยาสร้างขึ้นเมื่อราวปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ดโดยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถวัตถุประสงค์ในการก่อสร้างสร้างให้เป็นวัดส่วนพระองค์ของพระมหากษัตริย์ตั้งอยู่ในเขตพระราชฐานโดยไม่มีพระสงฆ์จำวัดอยู่ใช้ประกอบพระราชพิธีสำคัญมากมายรวมถึงพระราชพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยาปีละสองครั้งเป็นที่เก็บพระบรมอัฐิของพระมหากษัตริย์อยุธยาเกือบทุกพระองค์จึงกล่าวได้ว่าสำคัญเทียบเท่ากับวัดพระศรีรัตนศาสดารามแห่งกรุงเทพมหานครจุดเด่นของวัดพระศรีสรรเพชญคือเจดีย์สามองค์เรียงกันอยู่กลางวัดแต่ละองค์บรรจุพระบรมอัฐิของพระมหากษัตริย์และเชื้อพระวงศ์ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ก๋วยเตี๋ยวเรือป้าเล็กเรียบร้อยแล้วนะคะก็ก๋วยเตี๋ยวเรือป้าเล็กเนี่ยจะเป็นของเด็ดของอยุธยาเลยนะคะอร่อยแบบไม่ต้องปรุงอย่าขอกินก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันอีกทีวัดสุดท้ายที่เราจะไปกันเลยค่ะ
I know this life can be that one life you've been
นี่นะคะหลังจากที่เราไปกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็วาร์ปแล้วก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วมานุ่งโจงห่มสบายนะคะตามสไตล์สาวไทยในสมัยก่อนนะคะเราอยู่กันที่วัดชัยวรารามนะคะเดี๋ยวเราจะเดินพาเดินชมวัดแล้วก็ที่สำคัญวัดนี้มีคาเฟ่ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูคาเฟ่ตอนท้ายค่ะ วัดชัยวัฒนารามสร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามโดยสมเด็จพระเจ้าปราสาททองพระองค์ทรงโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นบนพื้นที่บ้านเดิมของพระองค์เพื่ออุทิศพระราชกุศลถวายแด่พระราชมารดาแต่สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงสันนิษฐานว่าวัดนี้สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะเหนือนครระแวกโดยจำลองแบบมาจากปราสาทนครวัดค่ะ หลังจากนะคะที่เราไปเดินชมบริเวณในวัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราเดินออกมาหน้าวัดแค่หน่อยเดียวนะคะเราก็จะมีคาเฟ่ชื่อว่าเรือนมายุรานะคะเราสามารถมาซื้อเครื่องดื่มแล้วก็มานั่งดื่มเครื่องดื่มที่เราสั่งมานะคะแบบนี้แล้วก็วิวร้อยล้านแบบนี้เลยค่ะ
Today could be the Sunday. Today could be the one day. Today could be the Sunday you've been dreaming of. Today could be the Sunday. Today could be the one day.
จบไปแล้วนะคะอยุธยาแบบ one day trip ทั้งเที่ยวกินไหว้พระและที่สำคัญได้ถ่ายรูปสวยๆลงโซเชียลด้วยทริปหน้าเราจะไปไหนฝากกดติดตามด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
Today could be the Sunday. Today could be the one day. Today could be the day.